สวัสดีค่ะ มีใครก็ไม่รู้ขึ้นมานั่งขอกินนมค่ะ มานั่งทำอะไรจ๊ะ ปิ๊งจ๋า เตรียมไว้ให้แล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย ต้องเตรียมไว้ให้เขาทุกวันจ้ะ ตอนเย็นก่อนนอนค่ะ ดูมะละกอให้ดูจ้า กินไปแล้วลูกหนึ่งค่ะ อ้าว ลูกนี้มาแอบอยู่ตรงนี้นี่ ลูกงามๆค่ะ อ่ะ ถึงเพลงมา <laughs> นะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูเย็นกับอิงค่ะ เดี๋ยวแม่ให้กินเนาะ เดี๋ยวแม่ให้กิน ถ้าอยากก็ลุกมาจ้าสิ เดี๋ยวเอากล่องนมอ้างเขาก่อน พิงจ๋า นั่นไง <laughs> เห็นกัน เอาปะ ปะ <laughs> เอาปะ เดี๋ยวเอามาให้เขากินเอง พ่อเขากินข้าวโพดจ้ะ อ้าว ไม่มีใครเห็น โอ้โห จะตบแม่ค่ะ คนนี้ไม่มีอะไรจ้า จะตบแต่แม่เขากินแล้วค่ะ โอ้ย ทำไมอะคะ ทำไมคะลูก โอ้ เขาไปอยู่บนนี้เลย เอ๊ะ อะ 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 เล็บก็ยังข้างหลังยังไม่ได้ตัดนะคะเพื่อนๆ เขาจะตบแม่ค่ะ แม่ก็เลยต้องปล่อยเขาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาโมโห เขาอารมณ์ดีก่อนค่อยตบนะ อ่ะ ลงมาสิลูก ขึ้นไปทำอะไร กระดาษทิชชู่แม่เช็ดโต๊ะให้ เอาอึ๊บ หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ลูก หนึ่ง อิงขึ้น หนึ่ง สอง สาม อิงขึ้น เออ เออ โอ้ พอได้มีเพื่อนเล่นอยู่นะเพื่อนๆจ๋า ลูกเขาเริ่มโตแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนั้นน่ะตาเขาก็ยังไม่ลืม ขาเขาก็เดินมองไม่เห็นนะ เขายังมองไม่เห็นนะ เพราะว่าเขาเดินชนไปทั่วเนาะ กินอาหารแล้วหนึ่งนะคะ หมดไปครึ่งเลย อุ๊ย อุ๊ย สวัสดีค่ะก่อน เย็น เย็น เย็นจ้า โอ้ อิง โอ้ย ลืมยัดชื่อลูกประจำเลย ฮึบ เย็นกระโดด หนึ่ง โชว์หน่อยเย็น เย็นฮึบ ฮึบ เย็นฮึบเถอะว่า เออ เทนมเสร็จแล้วค่ะ น้องพิง นั่งลงจ้า นั่งลงจ้า สวยจ๋าก่อน นั่งลงค่ะ คุณลูกจ๋า น้องพิงจ๋า นั่งสวยลูก นั่งจ้า จ้าสวยลูก จ้า อ่ะ เอาแต่ใจใช้อารมณ์นะน้องอิ๋งเนี่ย เนาะ น้องมาเนาะ น้องมาน่ารักของแม่ โอ้ย หน้าดำแต่ใจดีนะคะเพื่อนๆ ขอบอก เอากินเข้าไป โอ้ย สงสารน้องมาเนาะ สงสารน้องมาเนาะ เพื่อนๆ เขาผอมมากเลย เนาะ วันๆ ขอกินลูกเดียว ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยค่ะ รักเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ นี่ มาปิดท้ายรายการ เฮ้า สู้ สู้ๆ ลูก เออ อิ๋งสู้ เออ โอ้ ชอบมากเลยแม่ นะ หวงเล็บนะ เย็นนะ โอ้ อิ๋ง อิ๋ง หวงเล็บ อุ้ย เออ เอา เออ สู้ๆ ลูก อือหือ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ